สวัสดี อยู่กับ Spiderx1 ครับ วันนี้เราไม่มีคอนเทนต์นะครับทุกคน แล้วก็ไม่มีอะไรทำด้วยช่วงนี้ หลายคนบอกให้ลงคลิปบ่อยๆหน่อย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคอนเทนต์อะไรดี แล้วก็ช่วงนี้บวกกับหน้าฝนด้วย โอ้ฝนตกบ่อยมาก ก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิป เลยวันนี้ผมว่าผมจะมาพูดเกี่ยวกับข้อเสียของ Big Bike นะครับแต่จริงๆก็เคยทำไปละ EP ก่อน ก็คือข้อดีกับข้อเสียของ Big Bike นี่แหละ แต่ EP นี้ผมว่าผมจะเจาะลึกข้อเสียให้ทุกคนดูนะครับในสิ่งที่ผมยังไม่เคยพูดนะ เอาแบบฉบับผมนะ ตั้งแต่ขี่รถมาเกือบๆ3 ปีว่ามันมีอะไรมั่งเดี๋ยวไปดูกัน มาข้อเสียข้อแรกครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดว่าไงนะ นอกจากคำว่าเปลืองน้ำมันเนี่ยเพราะว่าขึ้นชื่อว่าบิ๊กไบค์นี่ แล้วก็ขนาด CC มันบอกเลยว่ามีความแดกน้ำมันกว่ารถปกตินะฮะอันนี้ก็ต้องทำใจเลย เวลาจะเติมน้ำมันทีเนี่ยปกติผมเติมประมาณ 400-500 ได้มั้งเต็มถังนะแต่ถ้าปกติไม่ได้เติมหนักขนาดนั้นก็อาจจะเติมประมาณ 100-200 หรือบางทีอาจจะทะลึ่งเติม 50 แต่จริงๆมันก็เติมได้หมดแหละ แล้วพอเติมเสร็จเอาไปบิดปืดปาดปืดปาดสักพักหนึ่งมันก็จะหมดละ อันนี้แค่คาร์ด650นะเนี่ยผมไม่อยากคิดเลยว่าถ้าสักวันหนึ่งผมกระโดดข้ามไปตัวพันนี่แม่งก็ต้องเติมน้ำมันแล้วแม่งต้องแดกน้ำมันเท่าไหร่วะแต่นี้มันก็ต้องทำใจแหละถ้าซื้อบิ๊กไบค์มาละมันก็ต้องยอมรับในจุดนี้ให้ได้CBR ผมก็ยังไม่เคยจับนะไอเรื่องกินน้ำมันกี่โลลิตรเนี่ยแต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 20 กว่าโลลิตรได้มันก็ยังดีแหละที่รถผมมันยังประหยัด <laughs> แต่สักวันอนาคตเราขยับเป็นตัวพันนี่บอกเลยว่าเจ็บจี๊ดมาข้อที่ 2 เปลืองน้ำมันไปแล้วมาเปลืองตังค์กันมั่งเพราะว่าเวลา service ทีนี่มันไม่ได้ถูกๆนะฮะมันหลักพันหลักหมื่นขึ้นหมดเลยนะขนาดยางนี่เปลี่ยนคู่หนึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปละคู่หนึ่งก็ตีไปเกือบหมื่นหรือว่าใครอยากได้ยางสปอร์ตแม่งก็หมื่นกว่าเลยก็แพงเข้าไปอีกโซ่สเตอร์อีกถ้าจะเปลี่ยนที่ก็เจ็บอยู่ service เล็ก EP ก่อนหน้านี้ผมก็ service มาละก็ประมาณ 3,600 อันนี้คือแค่ซ่อมซีลโช้คแล้วก็เปลี่ยนแบตนะเปลี่ยนแบตก็ประมาณ 1,400 ซีลโช้คก็อีกประมาณ 2,200 ก็คือมันเปลืองตังค์แหละไหนจะค่าของแต่งค่าอะไรอีกแต่นี่ก็ต้องทำใจเนาะรถมันซื้อมาแล้วอ่ะพอมันเสียทีเราก็ต้องซ่อมถ้าใครคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมก็จะเพิ่งออกมาเลยเชื่อผมเพราะว่ามันออกมาแล้วมันยังไม่จบอ่ะไปข้อต่อไปอันนี้น่าจะพูดไปแล้วแหละก็คือเรื่องของซื้อของถามว่ามีปัญหาอะไรใช่ครับมันมีปัญหาสำหรับผมฮะเพราะว่าเวลาจะซื้อของทีจะไปเซเว่นแต่ละทีนี่จะแขวนตรงไหนครับ ถามหน่อยจะแขวนแฮนด์มันก็ไม่เท่อีกใช่ไหม แล้วจะแขวนกันล้มกลางก็แปลกๆอ่ะแล้วจะใส่ใต้เบาะก็ไม่มีที่อะไรให้ใส่เลยฮะ นี่ฮะใต้เบาะ <laughs> จะใส่อะไรได้มั่งวะเนี่ยใส่ได้แค่เอกสารเราก็เต็มแล้วเนี่ย <laughs> แต่ถ้าถามว่าปกติผมซื้อมาแล้วผมแขวนตรงไหนนี่ฮะก็แขวนแฮนด์ปกติแล้วแหละแล้วก็ห้อยตรงนี้แล้วก็หาที่ห้อยเอาบางทีซื้อน้ำมาขวดนึงก็เสียบเข้ารูนี้ <laughs> แต่ส่วนตัวผมมันก็จะลำบากนิดนึงเวลาผมไปอยู่คอนโดแล้วแบบมี CBR คันเดียวอ่ะจะไปซื้อของที ซื้อน้ำแพ็คซื้ออะไรมันก็จะเอามาไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็ลำบากนะก็ต้องซื้อน้ำทีละขวดไปแทนถ้าใครมีบิ๊กไบค์คันเดียวที่ใช้เป็นหลักนี่ผมเข้าใจหัวอกเลยฮะเพราะว่ามันแบกอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ารถมันไม่ใช่อยู่แล้วอะมันเป็นรถสปอร์ตมันก็แบบพอได้แค่จุกจิกข้อต่อไปก็คือเรื่องของที่จอดรถฮะอันนี้ก็ซีซีนิดนึงนะเพราะว่าเวลาแบบไปจอดรถที่คอนโดแบบจอดรวมกับรถเล็กอ่ะแล้วแบบบางคอนโดนะที่มันมีแบบตารางช่องจอดที่มันแบบเล็กไปเลยอ่ะอันนี้แบบโอ้ ไม่ไหวนะเอาจริงแล้วไปจอดรวมกับรถเล็กอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรกันนะคือรถเล็กแม่งชอบมาจอดติดกับรถผมแล้วแบบคือจอดแบบกระจกจะทิ่ม fairing ผมอยู่แล้วแล้วผมกลัวแบบกลัวเป็นรอยมากคือมันจอดที่แบบผมที่กำหมัดเลยคือไม่รู้จะใกล้อะไรขนาดนั้นแล้วเวลาไปตามห้างบางห้างก็ไม่มีที่จอดรถแบบที่จอดรถบิ๊กไบค์นะก็ไปจอดรวมกับรถเล็กอยู่ดีก็ปัญหาเดียวกันฮะก็คือรถเล็กมันชอบมาจอดใกล้ๆนี่แหละแล้วมันก็เป็นทุกคันเลยนะชอบมาจอดแล้วแบบกระจกจะทิ่ม fairing เหมือนเดิมอ่ะแต่ถ้าห้างไหนมีแบบที่จอดรถบิ๊กไบค์ก็จะดีหน่อยถ้าใครสายรักรถแล้วแบบต้องไปจอดอย่างนี้นี่แล้วสักวันหนึ่งมันมีคนจอดใกล้ๆแล้วแบบขูดสีทีนี่ ร้องเลยนะแล้วแบบต้องไปเสียเวลาตามตัวอีกอันนี้ก็ถือเป็นอีกปัญหาหนึ่งของผมนะที่ผมเจอบ่อยๆมาข้อต่อไปสำหรับคนรักแฟนฮะถ้าจะซื้อบิ๊กไบค์ทีต้องบอกแฟนไว้ก่อนเลยนะฮะว่ามันไม่ได้สบายนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าเวลาจะออกทริปต่างจังหวัดหรือว่าจะไปแบบขี่รถกลับบ้านไกลๆอ่ะคือมันไม่ได้สบายนะเว้ยมันปวดหลังมากเลยนะเว้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีที่พิงแล้วก็เบาะก็สูงแล้วก็บางทีบางรุ่นเบาะแม่งโคตรแคบอันนี้ก็ต้องทนๆกันหน่อยนะแต่ถ้าให้ดีก็ติดปี๊บ <laughs> แต่มันก็จะแบบไม่สวยอีกสำหรับเราผมเคยถามสายซ้อนหลายคนนะหลายรุ่นด้วยว่าเป็นยังไงมั่งต่างคนต่างเป็นเสียงเดียวกันว่าโคตรปวดหลังฮะ เพราะว่ามันต้องก้มตลอดด้วยมันไม่ได้นั่งเหมือนมอไซค์ปกตินะคือถ้าใครบอกว่ามันนั่งเหมือนรถเล็กนะเอาจริงมันไม่ใช่นะคือการนั่งมันจะแตกต่างกันไปเลยเพราะว่าเบาะมันมีความสูงนิดนึงแล้วแบบคนซ้อนก็ต้องก้มมากอดเราอีกอะไรอย่างนี้อีกคือนี้ก็ต้องบอกเหมือนเดิมว่าทำใจฮะทำใจทำใจทำใจสำหรับสายซ้อนครับผมเข้าใจฮะมาต่อไปก็คือ นี่ฮะท่อฮะ ถามว่าท่อมีอะไรฮะก็จริงๆมันก็มีปัญหาแหละอย่างส่วนตัวผมไปพักที่คอนโดอะไรเงี้ยบางทีผมก็เกรงใจเขานะเพราะว่าเวลาผมสตาร์ททีนึงเนี่ยแม่งได้ยินถึงชั้น5เลยมั้ง มันดังมากนะเอาจริงแล้วเวลาเราขี่แบบขี่วนคอนโดรอบนึงนี่ตอนคืนนี่แบบโอ้รู้สึกเกรงใจมาก แล้วก็ถ้าเวลาไปอยู่หมู่บ้านเนี่ยแล้วบางคนเขาแบบไม่ชอบขึ้นมาแล้วแบบมีปัญหากันนี่คือแบบเป็นเรื่องเลยนะ เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ชอบนะเอาจริงแต่ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมมันก็ไม่ได้อะเพราะว่าเราซื้อบิ๊กไบค์มาเราก็อยากฟังเสียงท่อเนาะ ซื้อรถมาตั้งกี่แสนเนาะอยากฟังเสียงท่อแต่ถ้าถามผมว่ามันมีประโยชน์ไหมสำหรับเสียงท่อผมว่ามันก็มีประโยชน์นะเพราะว่าเวลาเราไปขี่ทีบางคนเขาแบบไม่ได้มองรถนะมาถึงก็แบบขี่ปู๊ดแล้วก็ไม่ได้มองเราแบบอาจจะชนเราได้แต่ถ้าเรามีเสียงท่อนี่มันก็แบบทำให้เขาได้ยินอยู่นะเวลาแบบจะขี่รถข้ามสี่แยกอะไรทีเนี่ยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือต้องเตรียมตังค่าปรับด้วยเพราะว่ามันผิดกฎหมายเวลาจะไปทริปแต่ละทีก็ต้องบอกเลยว่าต้องเจอด่านแน่นอนไม่สักวันใดก็วันหนึ่งแต่มันก็มีท่อบางรุ่นนะที่แบบถูกกฎหมายอ่ะที่ท่อมันไม่เกิน95เดซิเบลมั้งแต่ปกติเราก็ไม่เคยเห็นเขาใส่กันหรอกเวลาเขาจะใส่กันทีก็ต้องใส่แบบลั่นๆท่อกระป๋องอะไรเงี้ยอย่างของผมเนี่ย <laughs> มาต่อมาข้อนี้บอกเลยว่าทุกคนน่าจะซีเรียสอยู่นะ ก็อย่างเช่นทุกคนซื้อรถมามือหนึ่ง320,000พอเวลาไปขายมือสองทีนี่ห่างกันประมาณ2ปีนี่ราคาแม่งเหลือประมาณ200,000ต้นๆเองนะ แล้วถ้าถามผมว่าราคารถผมตอนนี้อยู่เท่าไหร่ ผมเห็นล่าสุดอะราคารถผมอะตกไปเหลืออยู่190,000โอ้โห ผมนี่เข่าทรุดเลย แต่มันก็ตามสภาพอะเนาะเพราะว่ามันแต่ละปีราคามันก็จะตกลงเรื่อยๆอะรถบิ๊กไบค์สมัยนี้มันก็จะถูกลงมาก แล้วถ้ายิ่งไปขายให้กับพ่อค้ามือสองอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าโดนกดยับฮะขนาดผมมีเพื่อนที่เปิดเต็นท์บิ๊กไบค์มือสองนะมันยังตีราคาให้ผมแค่180,000 190,000อะแล้วยิ่งถ้าใส่ของแต่งมาเยอะนี่บางทีมันก็ไม่เกี่ยวนะราคาก็ตกเหมือนเดิมจะเห็นได้ว่าช่วงนี้รถบิ๊กไบค์ราคาถูกมากยิ่งคลาส650เหมือนผมนะแสนต้นๆก็มีแล้วอะ คนออกโคตรเยอะสมัยนี้เพราะว่าราคามันแบบมันจับต้องได้ละ
มาข้อสุดท้ายฮะ ตอนนี้ผมออกมาขี่รถเล่นนะจริงๆตอนแรกว่าจะปิดคลิปอยู่บ้านแล้วแต่มันไม่สุดอะก็เลยแบบมาขี่รถเล่นหน่อยดีกว่ามาปิดคลิป อยากรู้ไหมว่าข้อสุดท้ายคืออะไร ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็คือเรื่องของ ความอันตรายฮะ ก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าบิ๊กไบค์นี่มันอันตรายนะเอาจริงๆอ่ะถ้าจะขี่ทีนึงอ่ะ เพราะว่าเวลาเราบิดอะไรทีอ่ะรอบมันมาไวมาก ปื๊ดอย่างเงี้ย แล้วพอเวลาเราไปขี่รถเล่นหรือไปออกทริปอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเผลอบิดปื๊ดไม่ได้มองนู่นนี่นั่นประมาทอะไรเงี้ยบางทีมันก็เกิดอุบัติเหตุได้เพราะถ้าเราไปเกิดอุบัติเหตุตอนประมาณ100 up หรือว่าเผลอๆมี200อะไรเงี้ยขี่แบบบ้าระห่ำอะไรเงี้ยน่ะ คือมันอาจจะตายได้เลยนะทุกคน อันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ เพราะว่ารถมันไม่ได้เหมือนรถเล็กไง พอมันไปแล้วมันก็ไปเลยอ่ะจะคุมรถมันก็ไม่ทันแล้วอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของไอ้แฮนด์สะบัดด้วย เวลาเราไปขี่แล้วตกหลุมอะไรเงี้ยแล้วแฮนด์มันจะปุ๊บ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 ถ้าเราไม่ได้ติดการสะบัดนะ อันนี้ก็แอบน่ากลัวอยู่ เพราะว่าผมก็เคยมีครั้งหนึ่งที่แฮนด์มันสะบัดอะแต่มันไม่สะบัดแรงมากมันสะบัดแบบตึ๊ดๆเข้าใจไหม มันอาจทำให้เราล้มเลยก็ได้นะทุกคนแต่เอาจริงอุบัติเหตุมันก็เกิดได้หมดแหละมันไม่มีใครบอกได้หรอกบางทีเราขี่รถเล็กก็อาจจะตายได้ก็ได้ใครจะรู้คือก็อยากจะบอกว่าถ้าขี่อะไรก็ระวังระวังด้วยบางที อาจจะเป็นที่มือเราอ่ะบิดแบบไม่สนโลกอะไรเงี้ย ผมก็มีประสบการณ์ล้มมา2 รอบอยู่อันนี้ก็ทำให้ผมเข็ดไปเลย ผมก็จะขี่เร็วก็ต่อเมื่อแบบทางมันโล่งแล้วมันปลอดภัยจริงๆอ่ะ แต่ถ้าทางไหนแบบไม่ค่อยคุ้นทางก็อาจจะไม่ได้บิดอะไรเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับกี่ข้อวะ8ข้อสำหรับข้อเสียของ Big Bike ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าใครแบบมีข้อไหนที่ผมยังไม่ได้เคยพูดเลยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยแล้วผมจะเข้าไปอ่านดู เพราะว่าบางทีผมอาจจะรู้แล้วอาจจะไม่ได้พูดกันใน EP นี้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย